สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกประเด็นที่กำลังเป็นที่สนใจกันนะคะ เป็นเรื่องที่เพิ่งประกาศออกมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ คือการที่อย.หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยนะคะ ประกาศเมื่อ สี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานี้เอง ยกระดับการควบคุมยาทรามาดอลสูตรยาเดี่ยว ชนิดรับประทานให้เป็นยาควบคุมพิเศษ
ครับผม ซึ่งก็หมายถึงว่าการเข้าถึงยาตัวนี้จะเข้มงวดขึ้นมากเลยนะครับ อาจจะต้องไปรับที่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่เขามีใบอนุญาตเฉพาะเท่านั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับกฎหมายควบคุมยาทรามาดอลตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ เป้าหมายของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมอย.ถึงตัดสินใจแบบนี้ แล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรบ้าง แล้วก็มีเสียงสะท้อนจากมุมต่างๆเนี่ยเขามองเรื่องนี้กันยังไงบ้าง
ครับ ที่น่าสนใจคือทางอย.เองเขาก็ชี้แจงนะครับว่าต้องการแก้ปัญหาการนำยาไปใช้ในทางที่ผิด
อ๋อ ที่เป็นข่าวบ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นที่เอาไปผสมเป็นเอ่อที่เรียกว่าสี่คูณร้อยนั่นแหละครับ
อืม ค่ะ
แต่เขาก็ยืนยันนะครับว่าผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้ยาจริงๆเนี่ยก็ยังเข้าถึงยาได้อยู่ อาจจะผ่านยาสูตรผสมหรือว่าไปรับที่โรงพยาบาล
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเจาะจงเฉพาะสูตรยาเดี่ยวชนิดรับประทานเท่านั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สูตรที่เป็นยาเดี่ยวๆเลย
ส่วนที่เป็นสูตรผสมกับพาราเซตามอล อันนั้นยังหาซื้อตามร้านยาได้ปกติ
ใช่ครับ ยังเป็นยาอันตรายควบคุมโดยเภสัชกรที่ร้านยาได้
แต่พอประกาศออกมาปุ๊บนะคะ ก็มีเสียงวิจารณ์ตามมาทันทีเลยว่า เอ๊ะ มันเหมือนวัวหายล้อมคอกหรือเปล่าคะ
ครับ คือคำวิจารณ์นี้ก็มีเหตุผลรองรับอยู่หลายอย่างนะครับ อย่างแรกเลยปัญหาการใช้ทรามาดอลผิดทางเนี่ย โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ
ค่ะ มีมานานแล้ว
มีมานานหลายปีแล้ว การที่เพิ่งจะมายกระดับการควบคุมแบบเข้มข้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ก็เลยถูกมองว่าเอ่อมันอาจจะช้าไปหน่อยหรือเปล่า
อืม แล้วการที่เพิ่งมาคุมเข้มปี หกแปด ทั้งที่ปัญหาเรื้อรังมานานมันสะท้อนอะไรคะ เหมือนกับว่ามาตรการก่อนหน้านี้ อย่างเช่นตอนปี ห้าแปด ที่ให้ทำบัญชีขายยา หรือปี หกหนึ่ง ที่ต้องรายงานการผลิตนำเข้า เอ่อ พวกนั้นอาจจะยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรหรือยังไงคะ
ก็อาจจะมองอย่างนั้นได้ครับ คือมันก็ชี้ให้เห็นว่ามาตรการเดิมๆที่เคยใช้มาอาจจะยังไม่เพียงพอจริงๆ แล้วก็มีมุมมองว่าการควบคุมครั้งนี้มันเหมือนเน้นไปที่การแก้ปัญหาที่ปลายทาง คือไปจำกัดช่องทางการขายที่ถูกกฎหมายอย่างร้านขายยา
อ๋อค่ะ
มากกว่าที่จะไปจัดการกับต้นตอจริงๆ เช่น ความต้องการใช้ยาแบบผิดๆ หรือว่าเอ่อแหล่งที่มาอื่นๆ ที่อาจจะเป็นการลักลอบนำเข้ามา หรือมาจากช่องทางที่ไม่ใช่ร้านยาปกติอะไรอย่างนี้ครับ
โห ฟังดูซับซ้อนนะคะ แล้วแล้วผลกระทบกับผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้ยาจริงๆล่ะคะ ตรงนี้น่ากังวลมากเลยโดยเฉพาะกลุ่มที่เขาเอ่อแพ้ยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็น เอส เอ ด
ใช่ครับ พวกไอบูโพรเฟน นาพร็อกเซนอะไรพวกนั้น
ค่ะ หรือผู้ป่วยโรคไตที่ทรามาดอลเนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัยกว่ายาแก้ปวดตัวอื่น ถึงแม้จะต้องปรับขนาดยาอย่างระมัดระวังก็ตาม
ครับผม
หรือแม้แต่กลุ่มผู้ป่วยมะเร็ง ผู้ป่วยที่ปวดเรื้อรัง ที่เขาต้องการความยืดหยุ่นในการปรับขนาดยา ซึ่งยาเดี่ยวเนี่ยมันจะตอบโจทย์ได้ดีกว่ายาสูตรผสมเยอะเลย
ใช่ครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก การที่อย.เสนอทางเลือกเป็นยาสูตรผสมเนี่ย มันก็มีข้อจำกัดที่สำคัญ อย่างแรกเลยคือการปรับขนาดโดสยาเนี่ยทำได้ยากมาก เพราะมันเป็นสัดส่วนผสมที่ตายตัวมาแล้ว
อืม ค่ะ
สอง ถ้าสมมติว่าผู้ป่วยต้องการทรามาดอลในปริมาณที่สูงขึ้น ก็จะเสี่ยงต่อการได้รับพาราเซตามอลเกินขนาดด้วย ซึ่งอันตรายต่อตับได้นะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนการที่บอกว่ายาเดี่ยวเนี่ยมีจำหน่ายในโรงพยาบาล อันนี้ก็ต้องพิจารณาดีๆ ครับว่ามันใช่การเข้าถึงที่แท้จริงหรือเปล่า
จริงด้วยค่ะ ประเด็นเรื่องการเข้าถึงนี่สำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่เข้าอยู่ไกลๆโรงพยาบาล หรือมีข้อจำกัดเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเวลาเดินทาง
ครับ
การบอกว่ามีในโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะฟังดูเหมือนมีทางออก แต่ในทางปฏิบัติมันคือภาระที่เพิ่มขึ้นมหาศาลเลยสำหรับผู้ป่วยบางกลุ่มนะคะ
ถูกต้องเลยครับ มันอาจจะยิ่งไปสร้างความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงยาที่จำเป็นได้ เรื่องนี้มันทำให้นึกถึง บทเรียนสำคัญจากกรณียาอีกตัวหนึ่งครับ คือยาซูโดอีเฟดรีน หรือ พี เอส อี
อ๋อ เคสนั้นที่เคยคุมเข้มมากๆเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะเอาไปทำยาบ้า
ใช่เลยครับ ตอนนั้นคุมเข้มงวดมากเพราะเป็นสารตั้งต้นในการผลิตยาบ้า ผลที่ตามมาก็คือว่า แม้จะกระทบการผลิตยาบ้าในประเทศไปได้บ้างนะครับ แต่ภาพรวมของตลาดยาเสพติดทั้งหมดเนี่ยเขาก็ปรับตัวได้อยู่ดี
อืม ปรับตัวยังไงคะ
ก็อาจจะหันไปใช้สารตั้งต้นตัวอื่นแทน หรือว่าใช้วิธีลักลอบนำเข้ายาเสพติดสำเร็จรูปมาเลย แต่ผลกระทบที่ชัดเจนมากๆเนี่ยมันตกไปอยู่ที่ผู้ป่วยทั่วไปครับ
อ๋อ คนที่ต้องใช้ยาแก้หวัดแก้แพ้จริงๆ
ใช่ครับ ผู้ป่วยที่ต้องการใช้ยาแก้หวัดลดน้ำมูก แก้ภูมิแพ้จริงๆเนี่ยกลับเดือดร้อนมาก เข้าถึงยาได้ยากขึ้นเยอะเลย ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล หรือไม่ก็ต้องไปใช้ยาตัวอื่นที่อาจจะประสิทธิภาพไม่เท่าเดิม หรือมีผลข้างเคียงมากกว่า
โห เป็นบทเรียนที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ บทเรียนสำคัญจาก พี เอส อี ก็คือว่า การจำกัดเฉพาะช่องทางที่ถูกกฎหมายเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาใหญ่ของตลาดผิดกฎหมายได้ทั้งหมด แล้วก็ยังสร้างภาระอย่างหนักให้กับผู้ใช้ยาที่ถูกกฎหมายอย่างไม่สมเหตุสมผลด้วยครับ
อืม เป็นจุดที่น่าคิดมากสำหรับกรณีทรามาดอลเลยนะคะ
ครับผม
นอกจากผู้ป่วยแล้วยังมีเสียงสะท้อนจากฝั่งเภสัชกรด้วยใช่ไหมคะ พวกเขามองเรื่องนี้กันยังไงบ้าง
เอ่ ทางเภสัชกรหลาย ๆ ท่านเขาก็กังวลนะครับ ทั้งเรื่องผลกระทบต่อผู้ป่วยโดยตรง แล้วก็มองว่ามาตรการนี้เนี่ยมันอาจจะไปสร้างภาระเพิ่มเติมให้กับร้านยาที่เขาปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างดีอยู่แล้ว
ค่ะ
คือเขามองว่าอย.อาจจะควรมุ่งเน้นทรัพยากรไปที่การสกัดกั้นการลักลอบนำเข้ายาที่เป็นล็อตใหญ่ ๆ หรือว่าไปจัดการกับร้านยาจำนวนน้อยที่อาจจะจงใจทำผิดกฎจริง ๆ มากกว่าจะมาควบคุมร้านยาส่วนใหญ่ที่ทำตามกฎอยู่แล้ว
ซึ่งอย.เองก็เหมือนจะยอมรับประเด็นนี้อยู่บ้างใช่ไหมคะว่ามีการตรวจสอบลงโทษร้านที่ทำผิดอยู่
ครับทางอย.ก็ระบุว่ามีการดำเนินการตรวจสอบและลงโทษร้านยาที่จำหน่ายไม่ถูกต้องอยู่ แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องหาความสมดุลกันต่อไป ว่าจะเน้นไปที่จุดไหน สรุปก็คือว่าการควบคุมทรามาดอลครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการพยายามหาจุดสมดุลที่ต้องบอกว่าท้าทายอย่างยิ่งเลยนะครับ ระหว่างการปกป้องสังคมจากการใช้ยาในทางที่ผิด กับการรับประกันว่าผู้ป่วยที่จำเป็นเนี่ยจะยังเข้าถึงยาที่เขาต้องการได้
ค่ะ
ซึ่งประสบการณ์จากยาซูโดอีเฟดรีนก็เป็นบทเรียนสำคัญที่ชี้เห็นว่าการแก้ปัญหาในลักษณะนี้มันต้องมองให้รอบด้านมากกว่าแค่การไปจำกัดอุปทานในช่องทางที่ถูกกฎหมายเท่านั้น
ก็น่าคิดต่อนะคะว่าในเมื่อการคุมเข้มยาตัวใดตัวหนึ่งอย่างเข้มงวดเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ แล้วก็อาจจะไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นตอทั้งหมดจริง ๆ แล้วแนวทางแบบไหนกันล่ะที่จะสามารถบริหารจัดการความเสี่ยงของยา ควบคู่ไปกับการดูแลให้ผู้ที่จำเป็นต้องใช้ยาจริงๆเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงยาได้อย่างเหมาะสม โดยที่ไม่สร้างความลำบากให้กับเขามากจนเกินไปอืมเป็นคำถามใหญ่ที่สังคมเราคงต้องช่วยกันขบคิดหาทางออกกันต่อไปนะคะ